นี้ถ้าใครนะคะอยากจะเป็นนักลงทุนอสังหานั้นบอกเลยว่าไม่ยากค่ะ เพียงแค่คุณรู้สิ่งนี้ค่ะ อันดับแรกสุดนะคะก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าเรื่องของข้อมูลหรือว่าเรื่องของเงินในกระเป๋าของเรานั่นเองนะคะ อันดับที่สองก็คือว่าคุณต้องเลือกการลงทุนให้เหมาะสมว่าเป็นแบบระยะสั้นหรือระยะยาวนั่นเองนะคะ และอันดับที่สามก็คือว่า สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือว่าต้องดูในเรื่องของทำเลและราคาของทรัพย์ที่เราจะลงทุนนั่นเองนะคะ เพียงแค่สามสิ่งนี้นะคะทุกคนก็สามารถเป็นนักลงทุนอสังหาได้แล้วค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจอยากจะเป็นนักลงทุนอสังหา ครูยินดีให้คำปรึกษาและ ยินดีแนะนำนะคะ ก็ฝากติดตามกันนะคะ จะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันในทุกๆวัน ติดตามเพจครูอัยย์อสังหา ด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่ครูอัยมาแบ่งปันในทุกๆวัน แล้วคราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ